สวัสดีครับผมปอฟอร์ดออโต้แกลลี่นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถก่อนส่งมอบนะครับผมซึ่งรุ่นวันนี้ที่จะมารีวิวเป็นรุ่นเดิมเช่นเคยครับเป็น WIlDTRAK 4x2 นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้10 สปีดครับผมโอเค พาไปชมมาเลยว่าปรับเปลี่ยนแต่งอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวนี้นะผมเป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวนะผม180 แรงม้านะครับผมแรงบิด 420 นิวตันเมตรนะครับผมมาพร้อมเกียร์ 10 สปีดตัวนี้รับประกันเครื่องให้ 10 ปี 150,000 กิโลนะครับผมที่แต่งให้มาเลยนะครับผมเป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดทรงกว้างนะครับผมเข้ากับฝากระโปรงหน้านะครับผมดูใหญ่ดูดุดันสไตล์ ฟอร์ด เรนเจอร์ WIlDTRAK นะครับผมแล้วก็มาในส่วนของไฟนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ Bi-LED นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เสริมไฟมัดแตงเข้ามานะครับผมเปิดให้ดูโอเคมีไฟวิ่งเข้ามาด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ไฟ daytime ก็มีมากับรถอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมเป็นกระจังหน้า ฟอร์ด FORD ครับผมกระจังหน้า ฟอร์ด Raptor นะครับผมแล้วก็ยังมีชุดแต่งนี่พระเอกของเราก็คือ ฟอร์ด HAMER นะครับผมเป็นกระจังหน้า HAMER นะครับเป็นกันชนหน้าของ HAMER นะครับผมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ยังมีในส่วนของ ไฟตัดหมอกเข้ามาด้วยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ยังมีเซ็นเซอร์หน้ามานะครับเซ็นเซอร์หน้า4จุดนะเรียกว่าให้มาใน เรื่องของออปชันเพิ่มเติมนะครับผม โอ้มาในส่วนของด้านข้างนะผมเราก็ใส่ในส่วนของคิ้วล้อ6นิ้วนะครับผมเพิ่มให้กับลูกค้าครับแล้วก็ยังมีในส่วนของล้อแม็ก เพิ่มเติมเป็นแม็ก18นิ้วนะครับผมเป็นแม็กออฟโรดนะครับที่เราปรับเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับผมพร้อมยาง all terrain นะครับผมเป็นยาง ออโต้นะครับผมยาง AT โอเค <laughs> มาในส่วนของด้านข้างกระจกมองข้าง เป็นกระจกไฟวิ่งนะครับตัวนี้ที่เราเป็นชุดครอบเนาะชุดครอบที่ลูกค้าสั่งแต่งเพิ่มนะครับผมก็จะมี ไฟด้านล่างให้กับลูกค้าด้วยตัวนี้ครับผมก็ดูแบบดูดุดันดีนะครับผมส่วนตัวผมก็ชอบนะตัวนี้ แล้วยังมีที่เปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นบันไดข้าง บันไดข้างแบบ limited นะครับผมตัวนี้ เป็นเหล็กนะ ใช้งานได้จริงครับผมแล้วก็ยังมีส่วนของราวหลังคานะครับผมที่มีมากับตัวรถตัวนี้ก็เป็นชุดของ HAMER นะผมเป็น rack ราวหลังคานะผมที่เพิ่มให้มาก็ยังมี ในส่วนของไฟเปิดปิดได้นะผมมีไฟ on ไฟ LED นะผมตัวนี้โอเคดู ในแบบ ทรงออฟโรดเนาะคนที่ชอบบรรทุกของ ชอบบรรทุกเพิ่มในส่วนของหลังคานี่ครับก็จะมีเข้ามาให้ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ roll bar ในส่วนของรุ่น WIlDTRAK ก็จะเป็น roll bar สีดำพร้อมสติ๊กเกอร์ด้านข้างสีส้มนะครับที่มีมา ถ้าเป็นปี 2021 นะครับผมถึงจะมีตัว roll bar สีดำนะครับผมถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ปี 2021 นะครับผม โอเคมาในส่วนของด้านท้ายนะผมของเราก็จะเป็น ไฟท้ายตัว C ที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับผมถอดโคมเก่าออกใส่โคมใหม่ให้วันนี้เป็นโคมลมดำนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ไฟสีแดงวิ่งครับเป็นเส้นนะครับผมดูทรงแบบ สปอร์ตเนาะดูเร้าใจดีผมว่าชุดแต่งกันชนท้ายก็เป็นของ HAMER นะผม พร้อมไฟ LED นะครับผมด้านล่างครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงบรรทุก เรียกว่าถ้าชนกับรุ่นไหนนี่พร้อม ปะทะทุกรุ่นเลยนะนี่แล้วก็ยังมีในส่วนของ roller shutter ตัวนี้ โอเคนี่ที่เป็นพระเอกตัวนี้เพิ่มมา 30,000 บาทนะครับผม นะ นี่ สามารถเก็บของบรรทุกของได้จริงนะครับผมเอาเก็บของไว้สัมภาระที่มีทรัพย์สินที่มีค่านะผมสามารถล็อกได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมถ้าเราไม่ปลดล็อกรถ กระบะท้ายไม่สามารถเปิดได้นะครับผมตัวนี้ นี่ครับ ถ้าล็อกรถ ตัวนี้ไม่สามารถเปิดได้นะครับผมต้องปลดล็อกรถก่อนนะครับ นี่ ก็ยังมีตัวปิดรถชัตเตอร์นะครับผมที่3ตำแหน่ง มีที่กุญแจ มีตรงนี้ ด้านท้ายนะครับผมแล้วก็ข้างหน้ารถนะครับผมนี่ปิด ตัวนี้ยังมีระบบแจมป้องกันการหนีบด้วยนะครับ jam protection นี่ถ้ามีแรงต้านมันก็จะป้องกันการหนีบให้ ปิดก็โอเค นี่เลย มา จบกัน ในส่วนของ Ranger WIlDTRAK จะมีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับผม4จุดนะครับเซ็นเซอร์กะระยะผมกล้องมองหลังตรงนี้นะผม กล้องมองหลังแบบจุดน้ำกะระยะให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ โอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะผมที่สนใจ ฟอร์ด โปรโมชั่น ปทุมธานีนะผมก็สามารถ inbox หาน้องปอได้นะผมก็ที่เบอร์ 061-929-1952 นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพรุ่งนี้จะไปส่งมอบรถแล้วบ๊ายบาย